สวัสดีเช้าวันที่สองนะคะ และนี่ก็คืออาหารมื้อเช้าของพวกเราในวันนี้นะคะ สิริรวมค่าเสียหายไปสามร้อยกว่าบาทจ้า
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปไหนกัน
ไปดำปูปะการัง
ใช่เรากำลังจะไปดำน้ำดูปะการังแทนแทนแทน ไหนดูซิแต่งตัวยังไงบ้างโอ้โห
Oh, you're so funny.
เป็นไงบ้างคะ
ได้อยู่
โอ้โหนี่นะคะเรากำลังจะไปดำน้ำเอ้ยทางนี้ค่ะ
เนี่ยเราไปที่ลึกๆใช่ไหม
นี่คือเรือของเราที่เราจะไปดำน้ำดูปะการัง
สำหรับค่าเสียหายในการ ดำน้ำดูปะการังนะคะ คนละหนึ่งร้อยบาทจ้า ดูนานเท่าไหร่ก็ได้นะคะ มีเรือไปส่งนะคะ ใช้เวลาไปแค่ประมาณ
อ่ะขึ้นเลยฮะ
ห้านาทีก็ถึงแล้วนะคะ ไปกันเลยจ้า
อ่ะนนท์ขึ้นเลยขึ้นได้ไหม
เราก็ไปแล้ว
ใช่ตอนนี้เราขึ้นเรือแล้วนะคะเรากำลังจะไปดูปะการัง
ยอมมีคนเล่นเยอะไหมอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ เรากำลังใส่เสื้อชูชีพใส่สน็อกเกิลิงแล้วก็ลงน้ำดูปะการังนะคะ ติดตามกันได้เลยค่ะ ปะการังสวยมาก ส่วนเด็กๆนะคะยังใส่สน็อกเกิลิงไม่คล่องนะคะ ก็เลยใส่ใส่แค่ หน้ากากนะคะ แล้วก็ดูแล้วก็ ออกมาหายใจเอานะคะ เพราะว่าเด็กๆว่ายน้ำอยู่แล้วปอดแข็งแรงนะคะ และนี่ก็คือปะการังที่เราเห็นนะคะ สวยมาก ไม่น่าเชื่อนะคะว่าความงดงามนี้จะมีอยู่ที่เกาะล้านนะคะ ทุกคนต้องไปดูให้ได้สักครั้งในชีวิตนะ สวยงามมากจริงๆค่ะ อยู่ใกล้ๆเองนะคะ แล้วก็ไม่แพงด้วย
เอาบายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย
กลับกันแล้วจ้า ไปตามดูต่อนะคะ ว่าพวกเราไปเล่นอะไรกันต่อ นี่เลยค่ะ เรามาเล่น บานาน่าโบ๊ทนะคะ ที่นี่นะคะ บานาน่าโบ๊ทเขาคิดรอบละ สี่ร้อย บาทนะคะ ต้อง สี่ คนขึ้นไปนะคะ ก็ของพวกเรานะคะ สามคนนะคะ ก็สามารถเล่นได้ในราคา สี่ร้อย นะคะ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขี่เจ็ตสกีนะคะ เจ็ตสกีก็คนละ สี่ร้อย เหมือนกันนะคะ โดดร่มนะคะ ก็มีกิจกรรมโดดร่มให้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมริมชายหาดนะคะ มีให้เล่นน้ำ เล่นทรายนะคะ มีพายเรือใสนะคะ และในช่วงบ่ายนะคะ เราก็ได้ขับวินมอไซค์นะคะ ไปรอบเกาะเลยนะคะ และนี่ก็เป็นจุดชมวิวของหาดตาแหวนนะคะ
เฮ้ยดูนู่นสิ
สวยมาก
เราหันไปดูนู่น
โดยจุดเริ่มต้นของเรานะคะ เราเริ่มต้นออกจากหาดตาแหวนจากที่พักของเรานะคะ
เราเห็นบ้านตรงนี้
ไป จุดแรกที่เราหยุดก็คือจุดชมวิวนะคะ
เห็นนานแล้ว เห็นตั้งแต่ฉันมาแล้ว
หรือเรียกอีกอย่างก็คือวิวพอยต์นะคะ ต่อด้วยขึ้นมาบนเขานะคะ สูงกว่าเดิมอีกนะคะ ที่นี่นะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราไหนๆก็มาที่นี่แล้วนะคะ เราก็ได้มากราบสักการะหลวงพ่อข้างบนนี้ด้วยนะคะ ก็รู้สึกสบายใจสุดๆไปเลย แล้วยังมีวิวให้ชมนะคะ สวยกว่าเดิมอีกนะคะ และนี่ก็คือจุดที่สองที่เรามานะคะ สำหรับมอเตอร์ไซค์ของเรานะคะ ที่นี่นะคะเขามีบริการให้เช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ วันละ สี่ร้อย บาทนะคะ ถ้าเป็นวันธรรมดานะคะ สามารถต่อรองราคาให้ลดลงได้นะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ จุดที่สามนะคะ ก็คือเรามาที่หาด อ่า ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ ที่นี่นะคะก็จะไม่เน้นเล่นน้ำนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินนะคะ เอ่อ ก็จะมีเป็นที่พักแล้วก็เป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่นะคะ มีวัดมีโรงเรียนมีชุมชนนะคะ คิดว่าน่าจะมีคนอยู่เยอะที่สุดนะคะ เรามาต่อกันเลยนะคะ เดินทางกันไปต่อยาวไปเลยนะคะ เราไปต่อกันที่หาดนวลเลยค่ะ น้ำใสสะอาดที่สุดเลย ถึงแล้ว และนี่ก็คือหาดนวลนะคะ หาดนี้นะคะ น้ำน่าเล่นนะคะ มีคลื่นค่อนข้างที่จะ
โอ้เตี๋ยวนายโผล่
แรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเรือนะคะ ทำให้น้ำใสสะอาดนะคะ สวยน่าเล่นที่สุดเลย เด็กๆชอบมากนะคะ มาเล่นน้ำตรงนี้ มีคลื่นด้วย แล้วก็น้ำใสด้วยนะคะ ที่พักก็มีนะคะที่นี่นะคะ โซนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาตินะคะ
ชอบใครแล้วไหม ชอบแล้วไหม
ลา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 
เรามาต่อกันเลยนะคะที่หาดเทียนนะคะ หาดนี้นะคะ น้ำใสแล้วก็สวยแล้วก็สงบมากนะคะ น้ำตื้นแล้วก็คลื่นไม่แรงนะคะ ไม่มีเรือโดยสารด้วย น่าเล่นที่สุดนะคะ เด็กๆชอบมาก ในบรรดาทุกหาดนะคะ ป้าชอบหาดนี้ที่สุดแล้ว โอ้โห น้ำก็ใส คลื่นก็ไม่แรงนะคะ เหมาะกับเด็กเล็กที่สุดเลยค่ะ เด็กๆกำลังเล่นจับปูปลากันอยู่นะคะ
เจอปลาไหมเจอปลาไหม
หมดพลังแล้วค่ะ กลับที่พักหาของกินกันดีกว่า นี่นะคะ เราก็มาจัดเลยค่ะ เมนูลูกชิ้นทอดนะคะ เติมพลังก่อนที่เราจะไปพายเรือสายกันต่อเลยจ้า ยามเย็นนะคะ พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะคะ ก็จะพายเรือสายนะคะ ไปอยู่กลางกลางทะเลนะคะ ชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะคะ เรือสายนะคะ เขาคิดอยู่ชั่วโมงละ สามร้อย บาท หรือว่า สี่ร้อย บาทนี่แหละนะคะ ป้าจำไม่ได้แล้วนะคะ น่าจะ สามร้อย นะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกกล้ามเนื้อด้วยนะคะ
ตอนนี้เรา
ตอนนี้เรากำลังทำอะไร
เดิน ไปเรือสายและตอนนี้ยังไม่ไปถึงด้วย
จบหนึ่งวันของพวกเราแล้วนะคะ เล่นน้ำกันชิลๆตอนเย็นนะคะ หลังจากที่พระอาทิตย์ลับอัสดงไปแล้วนะคะ สนุกสนานกันมากค่ะ มีบางคนแอบหิวนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ที่นี่เขามีเซเว่นนะคะ ซดมาม่าร้อนๆกัน สวัสดีเช้าวันสุดท้ายจ้า และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ วันที่เราจะต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ ก่อนกลับนะคะ ก็ป้าก็มาถ่าย รีวิว บริเวณรอบๆนะคะ ให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะ มีบริการเช่าต่างๆนะคะ เก้าอี้ที่เขาตั้งนี่นะคะ นั่งค่าเช่าตัวละหนึ่งร้อยบาทนะคะ นั่งได้ตลอดทั้งวันนะคะ ที่นี่นะคะมีเสื้อผ้าชุดว่ายน้ำขายนะคะ สวยมาก แนะนำว่าถ้าใครไม่รู้จะซื้อที่ไหนก็มาซื้อที่นี่ก็ได้นะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงมากนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นมอไซค์นะคะที่เขาเอาไว้ปล่อยเช่านะคะ มีน้ำปั่นนะคะ น้ำปั่นที่นี่อร่อยที่สุดสดชื่นมากนะคะ ราคาก็แอบแรงตามสภาพนะคะ นี่ก็เป็นของเล่นของเล่นให้เด็กนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณทางเข้าหน้าหาดนะคะ สวยงามมากนะคะ น้ำใสสุดๆ เหมาะกับครอบครัวมากนะคะ ที่นี่เกาะล้านนะคะ เป็นเกาะที่เหมาะกับครอบครัวนะคะ มาเที่ยวกับครอบครัวพาลูกๆเด็กๆ มาทำกิจกรรมนะคะ ในราคาย่อมเยานะคะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ เขาก็จะมีกั้นเลยนะคะว่าโซนไหนเป็นโซนเล่นน้ำนะคะ โซนไหนเป็นโซนเล่นเรือเจ็ตสกี บานาน่าโบ๊ทนะคะ เขามี การดูแลความปลอดภัยอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้นะคะ และที่นี่นะคะยังมี กาแฟบริการนะคะ เอาใจคนรักกาแฟนะคะ อเมซอนของเรานะคะ ก็มาตั้งอยู่หน้าหาดเลย ป้าก็แอบมาซื้อกินทุกวันนะคะ ขาดกาแฟไม่ได้จริงๆ และแล้วงานเลี้ยงก็มีวันเลิกลานะคะทุกคน ได้เวลากลับแล้วจ้า รอบที่เรากลับนะคะ เนื่องจากตอนที่เรามาเรานั่งสปีดโบ๊ทนะคะ คลื่นค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะ ทำให้ค่อนข้างน่ากลัวสำหรับเด็กนะคะ ป้าก็เลย นั่งเรือใหญ่นะคะ อาจจะใช้เวลามากกว่าเรือสปีดโบ๊ทนิดนึงนะคะ แต่ว่าราคานั้นถูกกว่านะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆด้วยค่ะ ไม่น่ากลัวนะคะ นั่งแล้วสบายใจมาก เรานั่งรถบขสกลับมาที่สถานีรถไฟแรกนะคะ แล้วก็ขึ้นรถไฟฟ้าไปที่สนามบินเลยนะคะ หลังจากเช็คอินก็แอบมาถอยโดนัทนะคะ เอากลับไปฝากเพื่อนๆหลานๆที่เชียงใหม่นะคะ และนี่ก็เป็นการเดินทางทั้งหมดของพวกเรานะคะ ตลอด สามวันสองคืนนะคะ ก็สนุกสนานนะคะ เราก็เจอทั้งความผิดพลาด ความสนุก ความตื่นเต้นนะคะ เรียกได้ว่าครบรสสุดๆนะคะ นี่ก็เป็นประสบการณ์ให้กับเด็กๆนะคะ เป็นสิ่งที่ไม่มีในห้องเรียนนะคะ ถ้าอยากได้เราก็ต้องออกเดินทางนะคะ ออกไปค้นหานอกห้องเรียนนะคะ ไปผจญภัยไปพบเจอนะคะ ทำให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ ได้สัมผัส แล้วก็ได้ประสบการณ์จริงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ป้าก็ขอขอบคุณหลานๆทั้งสองคนนะคะ ที่เป็นเด็กดีเชื่อฟังตลอดทริปเลย แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบา
กดเลย
ย